ครึ่งเหรอ วันนี้เราไปที่ไหนกันครับคุณป๋อง
ไม่รู้ครับ มั่วๆไป
ผมเอาไป วันนี้ไปขุนตาลนะครับ ก็ วันหยุด พรุ่งนี้ทำงาน วันนี้ลง ก็ลองไปเที่ยวดูก่อน <laughs> พูดไม่ถูกเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าไปขึ้นรถไฟดีกว่า <laughs> รอซื้อตั๋วก่อนนะครับ
ไม่มีเลขที่นั่งนะครับ นั่งโซนไหนก็ได้
อ้าวที่สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วเหรอ
ท้ายแล้ว
เลยไม่เห็นที่มีทางดูเลยว่ะ
เขามีอะไรถ้าอะไรนั่งตรงไหนเนี่ย
ด้านหน้าเลย
ไหน
อ่ารถไฟก็จะออก ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ จะมีสองรอบ หกโมงครึ่งกับ เก้าโมงครึ่งของทุกวัน ส่วนขากลับนี่ก็จะมีบ่ายโมง กับ ห้าโมงเย็นนะฮะ ซึ่ง จากจุดนี้ไปถึงจุดขุนตาลเนี่ยเราจะผ่านสถานีรถไฟประมาณ หก หกถึงเจ็ด จุด หกถึงเจ็ด จุดนะครับ ซึ่งสถานีแรกที่เราจะไปเจอก็เป็นสถานีสารภี ซึ่งตอนนี้ก็ จะใช้เวลาเก็บภาพตามลายทางไปก่อน
ครับ เนี่ย
พี่เอาให้เราแล้วไหมอ่ะ
บ้าพี่พี่นั่นแหละ
เกือบหานเข้านะครับ ทำตั๋วหายแต่ไม่หายไปไหนนะครับ อยู่ที่ผมนี่แหละ วันนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ออกจากเชียงใหม่เก้าโมงครึ่งถึงนู่นก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ก็ระหว่างนี้ก็ จะถ่ายทุกเม็ดถ่ายทุกตอนนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งที่สอง เหมือนกันทั้งสองคนที่ได้ขึ้นรถไฟครั้งหนึ่งก็เหมือนเด็ก ขึ้นของเล่นนะครับนะ ก็อาจจะตื่นตาตื่นใจอะไรแปลกใหม่หน่อย ก็ไม่ว่ากัน ยิ่งออกมาไกลเท่าไหร่ บรรยากาศอากาศต่างๆก็จะยิ่งแปลกตาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจากจุดนี้ไป เมื่อเลยไปเรื่อยๆ ตามที่พี่เขาบอกว่าก็จะเจอต้นมงต้นไม้เข้าป่าแนวไพรก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศก็ชวนให้ตื่นตาตื่นใจนะครับ ส่วนอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะถึงสถานีหนองหล่มนะครับ เป็นสถานีต่อไป ซึ่งตอนนี้ผ่านมากี่สถานีแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ประมาณเจ็ดสถานีที่เราต้องผ่าน ตอนนี้เราต้องหยุดจอดให้รถไฟขบวนอีกคันหนึ่งผ่านเข้ามาก่อนนะครับ เพราะเส้นนี้จะมีเพียงเส้นเดียว เราเลยต้องจอดก่อนเพื่อให้อีกขบวนหนึ่งผ่านเข้ามา บรรยากาศตอนนี้นี่ชวนให้ น่าหลับไหล แต่มีเสียงหนึ่งที่ ดังก้องขึ้นมาที่เราคุ้นเคยกันดีเวลาขึ้นรถไฟก็คือ
ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมจ๊ะ
นี่แหละครับเหตุผลของการขึ้นรถไฟ มันเป็นอรรถรสอย่างหนึ่ง มีรถไฟก็ต้องมีเหนียวไก่ แต่ผมได้ข้าวไข่เจียว มันก็ทำให้เราดูเพลินไปอีกแบบนะครับ กับการนั่งรถไฟและมองดูไปเรื่อยๆ ตามไหลทางมันทำให้เรารู้สึก ล่องลอยไปกับมันนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงขุนตาลแล้วนะครับ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย ตอนนี้เราก็จะลงไปด้านล่างเพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างนะครับ ซึ่งว่าตั้งใจจะเข้าไปเดินป่าด้วยวันนี้นะครับ
เข้ารูนี่เหรอ ว่า
ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้หรือเปล่า แต่ตอนนี้เรา ลองเดินหามุมดีๆแถวนี้ถ่ายรูปดูก่อน ก่อนที่รถไฟจะลาลับเข้าไปในอุโมงค์นะครับ
ตอนนี้ก็มาถึง อุโมงค์ขุนตาลนะครับ อุทยานปิด จบข่าว ก็คงอาจจะได้ชมแค่รอบๆของอุโมงค์ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพ ให้ทุกคนได้เห็นในช่วง สถานการณ์แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นภายในอุโมงค์นะครับ ไม่กล้าเข้าไปกลัวรถไฟสวน
ตอนนี้รู้สึกถ่ายไปถ่ายมาจะเหมือนสารคดีมากกว่าถ่ายคลิปท่องเที่ยวอีกนะครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบน เราจะชมมาดูมาจากยอดว่ามันจะมีความสวยงามยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องขอสักการะเจ้าพ่อขุนตาลก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเราเองจากมุมนี้ก็พอที่จะเห็นวิวไปด้านหน้าได้ไกลอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็สูง ตรงนี้ก็ระวังหน่อยถ้าใครจะมายืนมองนะครับ เพราะเป็นหน้าผาไม่มีอะไรกั้นไว้ ตอนนี้ทางขึ้นธรรมชาติก็เข้าไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็ <laughs> มาหามุมหาภาพ เก็บภาพเอาแถวแถวตัวสถานีนี่แหละครับ เพื่อรอบ่ายโมงครึ่งตอนนี้ก็หาอะไรรองท้องก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนผมอีกคนหนึ่งไม่ต้องห่วงครับเรื่องกินเขาไวอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ไปตรวจลูกบ้านอยู่เพื่อจะลงป้อหลวงสมัยหน้าอยู่
ผมเกิดด้วยเลย เอากาแฟก็ได้เอ๊ะกาแฟเดี๋ยว
ภาพตรงหน้าที่เห็นนี้ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสร้างการทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ยังไงแล้วก็ใครเป็นคนทำ จะเป็นประวัติศาสตร์ที่มีทั้งข้อความรูปภาพเก่าแก่แต่ละจุดของเส้นทางต่างๆให้เราได้ศึกษานะครับตอนนี้รถไฟขบวนบ่ายโมงครึ่งก็ได้เข้าสู่ชานชาลานะครับ ซึ่งเราก็จะได้ตีตั๋วกลับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็จะได้เก็บภาพขากลับอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้ก็ขอตัวกลับก่อนนะครับไม่ไหวแล้วร้อน วันนี้อาจจะได้ไม่เยอะแต่ว่าก็โอเคอยู่